สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับเมื่อวานนั้นถือว่าตลาดนั้นมีแรงซื้อขายนั้นไม่เยอะนะฮะนักลงทุนส่วนมากนั้นยังรอความเคลื่อนไหวนะครับของการเจรจาครับระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนครับกับประธานสภานะครับเควินแมคคาร์ธีนะฮะซึ่งตอนตลาดเปิดนั้นทั้งคู่ได้มีการโทรศัพท์กันพูดคุยกันเท่านั้นนะครับแล้วก็เห็นสำนักข่าวรายงานออกมาว่ายังไม่มีคำตอบนะฮะโดยทั้งคู่เนี่ยจะมาพบกันก็ต่อเมื่อหลังตลาดปิดนะฮะประมาณสักห้าโมงกว่าหกโมงนะครับแล้วก็นี่ฮะเพิ่งอัปเดตล่าสุดนะฮะมีการพบกันเรียบร้อยไปแล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะฮะที่กำลังทำคลิปเนี่ยยังไม่มีบทสรุปออกมานะครับว่าจะได้คำตอบอย่างไรหรือว่าจะพบพูดคุยกันต่อเนื่องกันอีกทีเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ครับมีแค่ระยะเวลาให้บรรลุข้อตกลงนะครับภายในสิบวันเท่านั้นเองนะครับจะต้องหาทางออกโดยด่วนแล้วครับเกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐนะครับเพราะถ้าหาทางออกไม่ได้นะฮะมีความเสี่ยงมากเลยที่เศรษฐกิจสหรัฐนะครับจะพังทลายนะครับและรวมถึงทั่วโลกด้วยนะครับไม่ใช่แค่สหรัฐครับ recession หรือว่าความเสี่ยงกับเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงนะครับซึ่งในเบื้องต้นนะฮะที่ผ่านมาจากที่เคยคุยกันเนี่ยต้องบอกว่าการบรรลุข้อตกลงนั้นไม่ลงตัวนะฮะเพราะว่าแมคคาร์ธีนั้นกดดันให้ทำเนียบขาวนะครับตกลงที่จะต้องลดงบประมาณนะครับของรัฐบาลไบเดนนะฮะที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับทรายเป็นว่าเล่นเลยนะฮะอนุมัตินู่นอนุมัตินี่นะครับใช้เงินก้อนโตอย่างมหาศาลนะครับนี่ขนาดว่าเรามีวิกฤตเงินเฟ้อนะครับเฟดต้องการดึงเงินกลับเข้าคลังนะฮะไบเดนนะครับเรียกได้ว่าทำหน้าที่สุดความสามารถนะฮะหรือว่าอีกนัยหนึ่งคือต้องการแหละครับเพื่อนๆที่จะต้องเรียกคะแนนเสียงนะฮะเพราะก็ใกล้การเลือกตั้งใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเลยจะต้องมีการเอาอกเอาใจครับตามธรรมเนียมของรัฐบาลโจไบเดนนะฮะเอาใจคนชั้นล่างเป็นหลักนะครับแล้วก็รวมไปถึงกับอนุมัติอีกหลายโครงการนะครับที่เราก็ได้อัปเดตกันมาเรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติลดเงินเฟ้อนะครับแล้วก็โครงการชิปส์นะครับที่สนับสนุนเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะเรียกได้ว่าเยอะมากๆครับนี่แหละครับทำให้แมคคาร์ธีนั้นไม่เห็นด้วยนะฮะก็ต้องตามข่าวกันแล้วครับวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตกันบ้างหรือเปล่าและตลาดนั้นจะตอบสนองอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูกันตรงนี้นะฮะตารางนี้คือเงินสดคงเหลือของกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะลดลงต่ำกว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละครับยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อฝ่ายนิติบัญญัตินะครับในการแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ของประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมากๆนะครับไม่เคยที่จะต่ำแบบนี้มาก่อนเลยนะครับซึ่งนี่แหละครับมันก็เป็นสาเหตุครับที่มันมีเปอร์เซ็นต์นะครับว่าความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐนั้นจะสามารถเป็นไปได้ต่อไปหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าหากรัฐบาลสหรัฐนั้นเงินหมดครับนี่คือปัญหาใหญ่ในการผิดนัดชำระหนี้นะฮะก็คือเงินไม่พอนั่นเองเพราะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ครับมีความเห็นพ้องต้องกันครับว่าการผิดนัดชำระหนี้นั้นจะนำไปสู่ความโกลาหลทางการเงินอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือมันไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะว่า มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ ตอนแรกนั้นว่าจะชิลๆนะฮะ เหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมา แต่ปีนี้ต้องบอกว่าเอ้ยอะไรหลายๆอย่างนั้นมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เขาเรียกว่าดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆนะฮะ เหมือนระเบิดเวลานั่นเองนะครับ ตลาดนั้นจากที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเผชิญแบบนี้กันมาทุกๆปีนะฮะ เป็นความกังวลกันมาอย่างเงี้ยฮะทุกๆปี แต่ว่าปีนี้เหมือนจะเริ่มที่จะกังวลหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่สิบวันครับนับถอยหลังได้เลยครับเอาละครับ มาดู Heat Map วันนี้กันหน่อยนะครับ แหมอยากจะ present เหลือเกินนะครับ Healthcare นะฮะ ตัวนี้ครับ Pfizer ครับเพื่อนๆนะนี่ไม่ค่อยจะเห็นนะครับว่า Pfizer นั้นบวกมากอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ในส่วนของที่หุ้นแกร่งอื่นๆของ Healthcare นั้นพากันร่วงลงทั้ง segment ตรงนี้หมดเลยนะครับ Pfizer นะครับไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของหุ้นนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีสัญญาณดีๆครับออกมาในการทดลองเฟสสองครับว่ายาลดความอ้วนนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตลาดก็คือโนโวนะครับคือตลาดตอนนี้นะครับประสิทธิภาพของยาโนโวนั้นถือว่าดีมากนะครับแต่มีการศึกษาออกมาแล้วครับว่าในเฟสสองนี้ยาตัวใหม่ของ Pfizer ครับที่จะแข่งกับโนโวโดยตรงนะครับมีประสิทธิภาพเทียบเท่าแล้วฮะแล้วก็บางสำนักบอกว่าดีกว่าด้วยนะครับอ่านี่แหละฮะไม่แน่ครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครับเป็นโมเมนตัมดีๆของหุ้น Pfizer ก็ได้นะครับ Pfizer ตอนนี้ยิวอยู่ที่ สี่จุดสี่หก นะฮะกำลังสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจก็อาจจะลองพิจารณากันได้นะครับเก็บกันยาวๆครับปันผลแข็งแกร่งนะฮะแวบมาดูหุ้นนี้หน่อยครับ PayPal มาแล้วฮะ มีการช้อนซื้อขึ้นมานะครับ วันนี้บวกไปถึง สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้มีข่าวดีๆอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของนักลงทุนนั้นเห็นแล้วว่าลงมาต่ำมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ได้สัญญาณดีๆนะครับ จากการเข้าซื้อของ Ray Dalio นะครับ นักลงทุน Legendary ชื่อดังนะฮะ เข้าซื้อ PayPal นะครับ อ่า นี่ก็เป็นสัญญาณทำให้นักลงทุนนะฮะ เปิดตลาดมาวันจันทร์นี้ถือว่าช้อนหุ้นนี้กันพอสมควรเลยครับ Apple นะครับ วันนี้เป็นหุ้นใหญ่ที่ต้องถือว่าตีคู่มากับ Amazon นะฮะ ที่ร่วงลงไปนะฮะ ลดลงไป ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะพลาดเป้าในส่วนของรายรับนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ฮะ ส่วน Semiconductor นะครับ มี Micron นะฮะ เทคโนโลยีตัวย่อ เอ็ม ยู นะครับ ที่ต้องบอกว่าได้รับปัจจัยลบที่ถือว่าหนักหนาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าทางการจีนนะฮะ ได้สั่งห้ามนะครับ นำเข้าผลิตภัณฑ์ของ Micron นะครับ เพราะเนื่องมาจากว่าเกรงกลัวแล้วครับ ว่ามันมีความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยแล้วครับ ไมครอนนี่ก็เป็นหุ้นที่มีปัจจัยทางด้านการเมืองนั้นสูงเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นหุ้นเซมิคอนดักเตอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอเมริกามากที่สุดนะครับทางด้านฟากซี่ขวานี่ต้องบอกว่าโอ้โหแดงเยอะเหมือนกันนะครับ มีแค่เทสลาเท่านั้นเองนะครับ ที่ถือว่าบวกมาได้เยอะเลยนะฮะ ก็ยังไปต่อนะฮะ ยังคลึกคลื้นอยู่นะครับ ได้รับสัญญาณดีๆครับ จากการประชุมล่าสุดนะฮะ ที่อีลอน มัสก์นั้นฟังผู้ถือหุ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ที่ออกมานะครับ ก็เรียกได้ว่าส่วนมากนั้นก็ประทับใจนักลงทุนนะครับ หุ้นก็ยังจะไปต่อได้นะครับและส่วนมาตรงนี้ครับ Nike นะเพื่อนๆถือว่าหนักเลยฮะ เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้ Foot Locker นะครับ โดน downgrade อย่างหนักนะฮะ เพราะว่า Earning นั้นออกมาแย่มากๆเลยนะครับ นี่ก็มีส่วนทำให้ Nike ก็ต้องได้รับผลกระทบไปด้วยแล้วฮะ เกรงกลัวว่า เศรษฐกิจแย่แบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของเรื่องเพดานนี่นะฮะจะกดกำลังซื้ออย่างมหาศาลเลยนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนฮะเทกันก่อนเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเพื่อนจะเห็นว่ากราฟนั้นได้ให้กำไรกับผู้ถือหุ้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะมาปิดท้ายด้วยหุ้นพี่มาร์กกันหน่อยนะครับวันนี้นั้นขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแม่ยังขึ้นมาได้นะครับก็แตะ ห้าสิบสอง week high ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับยังไปต่อได้นะครับแม้ว่าจะมีข่าวนะครับว่าหุ้นของพี่มาร์กนั้นโดนปรับสูงสุดเป็นประวัติการของบริษัทเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง พันล้านยูโรนะฮะหรือประมาณกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับโดยโดนปรับจากหน่วยงานกำกับดูแลความเป็นส่วนตัวของยุโรปนะครับเกี่ยวกับการถ่ายโอนข้อมูลผู้ใช้ในสหภาพยุโรปนะครับไปยังสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะแต่ก็อย่างว่านะครับมันจะมาหยุดยั้งโมเมนตัม เอ ไอ ของทางพี่มาร์กนั้นก็คงจะยากนะครับตอนนี้หุ้น เอ ไอ ก็ต้องบอกว่าพุ่งกันกระฉูดนะฮะสัดส่วนมากนะครับกระแสนั้นแรงมากๆจริงๆนะครับก็โดยรวมครับตลาดก็ปิดแบบผสมผสานครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับตอนนี้ตลาดนั้นเทความสนใจไปทางด้านเพดานหนี้ของอเมริกานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องติดตามข่าวกันดูครับว่าจะมีบทสรุปจบอย่างไรนะครับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันนะครับการประกาศ earning ยังมีต่อไปนะครับแล้วก็เปิดตลาดมานะฮะผมจะรอลุ้น Lowe's เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเตรียมใจไว้แล้วนะฮะทำใจไว้แล้วจะต้องตาม Home Depot ไปแน่นอนนะครับยอดไม่มีทางจะดีไปกว่า Home Depot ได้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจครับว่านักลงทุนนั้นจะมีการเทเหมือนกับ Home Depot หรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะเป็นอะไรที่ออกมาไม่สวยหรูนะฮะตามภาวะเศรษฐกิจณตอนนี้นะฮะเพราะเนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเกี่ยวกับการขายบ้านการสร้างบ้านต่างๆนั้นไม่ดีนะฮะพวกนี้นะครับ Home Improvement ครับต้องการสร้างบ้านต้องดีจัดๆนะครับถึงตัวเลข Home Depot กับ Lowe's นะฮะถึงจะบูสต์ขึ้นมาได้ดีนะฮะยิ่งสร้างบ้านน้อยเท่าไหร่ครับในส่วนของยอดของ Home Depot กับ Lowe's นั้นก็จะยิ่งลดลงมากเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันนะครับแล้วก็ผมน่าจะมาอัปเดต Lowe's นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็มาติดตามข่าวสารกันต่อนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ